สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพรักทุกท่าน และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นเวลา 13 นาฬิกากับอีก 45 นาที วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ วันศุกร์จริงด้วย วันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม พศ 2567 ข่าวใหม่ข่าวสดสดร้อนร้อนหนึ่ง ข่าวเกี่ยวกับ แอร์เอเชีย ประเทศไทยเราเนี่ยมีท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง และอีกหลายท่าอากาศยานที่สามารถท่าอากาศยานหาดใหญ่ภูเก็ต และที่ไปถึง ได้ใน ต่างจังหวัดทั้งในประเทศและต่างจังหวัด คือทั้งในประเทศและต่างประเทศ International และ ต่างประเทศและในประเทศ ชลวิศาเรียนการโรงแรมและการท่องเที่ยวและการบิน ชลวิศารู้ว่าอันไหนในประเทศอันไหนนอกประเทศถ้าต่างประเทศก็สุวรรณภูมิ ถ้าในประเทศก็ดอนเมืองใช่ไหมคะ ชลวิศาได้ข้อมูลเกี่ยวกับต่างในประเทศมาก็คือ แอร์เอเชีย แอร์เอเชียนี่เขาเปลี่ยนระบบใหม่ เขาเปลี่ยนระบบใหม่คือสามารถทำให้เหมือนต่างประเทศได้ เวลาเสิร์ฟอาหารสามารถเรียกร้องเหมือนเครื่องบินในคาเทแปซิฟิกได้ คือขยับขยายที่นั่งหนึ่งเป็น Business Class ก็ได้ เป็นEconomy Class ก็ได้ คือเสิร์ฟอาหาร อย่างเช่น ท่านเขียนในโปรแกรมไว้ว่าพิมพ์โปรแกรมไว้ว่า ไม่ทานเนื้อ ไม่ทานมังสเนื้อ ทานเนื้อ ทานปลา ทานหมู ก็จด ในสลิปของท่าน ท่านบอกไปเลย ในรายการที่ลูกทัวร์เขียนไว้ท่านบอก ทุกท่านบอกไปเลยว่า บอกไกด์ในนำเที่ยวว่า ไม่ทานมังทานมังสวิรัติทานจงเดือนนี้ทานเจ เอาอาหารเจ เอาอาหารมังสวิรัติบอกกับ ทางทัวร์ กรุ๊ปของค่ะ ทานเนื้อไม่ทานเนื้อ ทานเนื้อไม่ทานเนื้อ บอกไปเลย ดื่มน้ำเปล่า หรือน้ำอัดลม บอกเขาไปเลยว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ เซตอย่างนี้ ทางแอร์โฮสเตสเขาก็จะจัดการให้ เป็น step step ไปนะคะ ถ้า ทุกท่านทำได้ เขาก็จะจัดมาเป็นเซตอย่างนี้ แต่คาเท่แปซิฟิกก็จะเหมือนกัน ตอนนี้ สายการบินเท่าเทียมกันหมด แล้วก็ไม่เกี่ยงกันแล้ว ไม่งั้นตอนที่หนูไปญี่ปุ่นเกี่ยงกันเหลือเกิน ข้อหนึ่ง ห้องน้ำต้องสะอาด เพราะอะไรรู้ไหมคะ แอร์โฮสเตสก็เหมือน คนเราเนี่ยค่ะ แอร์โฮสเตสหนึ่งต้องล้างห้องน้ำ สองแอร์โฮสเตสก็เหมือน ถ้าหนูพูดตามบ้านๆนะ ที่ค่าเคลื่อนที่ได้ ถ้าหนูเป็นครูนะ ก็คุณครูจิตอาสาเดินได้ ถ้าหนูเป็นหมอนะ หน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ได้ นี่แหละค่ะ คือการทำงานของพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราก็พักผ่อนก็หาย ที่หนูมาเปิดคลิปเนี้ย หนูก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องมานั่ง ทำอยู่ อันนี้ หนูทำเมื่อก่อนทำในบ้านนี่ค่ะ หนูเปลี่ยนบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นว่านอกบ้านของหนูเป็นยังไง เนี่ยแหละ นอกบ้านหนู โต๊ะอาหาร โต๊ะอาหาร นอกบ้านหนูเป็นอย่างนี้ แล้วหนู เรื่องสายการบินจบนะ ตอนนี้ ที่ไปได้อย่างเดียวก็คือ ภาคเหนือ เอาภาคเหนือนะ ตอนนี้ลำปางน่าเที่ยวอยู่ แล้วก็มี แพร่ก็น่าเที่ยวนะคะ แพร่ก็น่าเที่ยวนะคะ แพะเมืองผีกล้าไปปะ แพะเมืองผีกล้าไปปะ เจอของแท้หมดเลย กล้าไปเปล่า ถ้าใครกล้าเข้าอ่ะ ได้แฟนคนหนึ่งเลยอ่ะ หนูพูดจริง ถ้าเข้าไปคนเดียวได้แฟนคนหนึ่งเลยอ่ะ หนูพูดจริง เพราะหนูไปมาแล้ว หนูไป อยู่ๆหนูก็ไปอ่ะ คือหนูหลับ ตอนนั้นหนูหลับอยู่ที่ คือหนูไปมาแล้ว หนู ไม่ได้ไป ไม่ใช่โรงพยาบาลนะ คือหนูหลับอยู่บนรถอ่ะ หนูหลับอยู่บนรถอ่ะ แล้วหนู ไม่ ตอนนั้นหนูไม่ทราบว่าหนูท้องไม่ท้อง มันตา เอางี้เนาะ มันเริ่มตั้งแต่ วงแหวนรอบนอก วงแหวนรอบใน มันเริ่มตั้งแต่อยุธยา นครสวรรค์ กำแพงเพชร ตาก แล้วก็แพร่ น่าน ใช่ไหมคะ หนูไปเอนั่นน่ะ เดินดำเนินพิศวงอ่ะ หนูไม่แน่ใจว่าหนูท้องไง หนูมันออกมา ปัสสาวะ มันหลุด แล้ว หนูมีแฟนหนูแอบชอบหนูเคยบอกแล้วนะว่าหนูแอบชอบ หนูแอบชอบอยู่ๆหนูไม่เคยหลับนอนกับใคร หนูไม่เคยหลับนอนกับใครนะ หนูงงชีวิตหนูบอกตรงๆหนูงงอันนี้มาเล่าให้ฟังหนูงงชีวิต หนูงงชีวิต ทำไม หนูท้องได้ หนูท้องกับตุ๊กตาหมีเหรอคะ หนูท้องกับตุ๊กตาหมีเหรอคะ อันนี้น่าสนใจเป็นข่าวทางจิตเวช อันนี้น่าสนใจเป็นข่าวทางจิตเวช 13:52 น.อ่านี่หนูเล่าให้ฟัง จบนะ จบนะคะ จบ หนูปิดคลิปก็คือจ่ายตังค์อะ <laughs> ได้ตังค์ เล่าไปจบ ถ้า อันนี้ทริปทัวร์ตัดไป ตอนนี้มีทริปใครเคยไปบังคลาเทศมาแล้วมั่ง ตอบหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้มี โซนเอเชียทั้งนั้นมันไม่มีโซนยุโรป โซนยุโรปก็ต้องติดต่อเพื่อนหนูอีกคนหนึ่งเพราะว่าเขาทำ เกี่ยวกับออคิสพัทของการบินไทยให้อยู่เขาทำอะไร เพื่อนหนูอ่ะเขาจบปริญญาโทพร้อมเขาอยู่ในกรุงเทพพร้อมหนู เขาทำหลายหลากหลายเดี๋ยวหนูติดต่อเพื่อนหนูให้ แต่หนูตัวหนูเองหนูเป็นครู หนู เรียนการบินเนี่ยหนูต้องไปขอบัตรไกด์จากคุณครูก่อนหนูทำ operation อยู่กับคุณประเทศ ท่อง หนูทำ operation หนูทำแบบว่าการติดแถบ แจกหมวก แล้วก็ เดี๋ยวนะ ติดแถบ แจกหมวกแจกขนมแจกน้ำสี่อย่าง ดีไม่แจกน้ำพริกด้วย แล้วก็แจกไอ้อะแดปเตอร์คน คือไปญี่ปุ่นเนี่ยตอนแรกไปญี่ปุ่น เกาหลีกับญี่ปุ่นมันต้องอะแดปเตอร์ หนูต้องมีอะแดปเตอร์หลายๆอันเพื่อต้องไว้เสียบ คือ เขาจะมายืมอะแดปเตอร์หนูหนูเอาอะแดปเตอร์ไปเพียบเลย เต็มกระเป๋าคิตตี้เลย แล้ว power bank ไม่เป็นไรอันนี้เขาเอาไปกันเองได้ สองอะไรรู้ไหมคะ ยาสีฟันอันเล็ก ยาสีฟันอันเล็กต้องพกไปด้วย เพราะต้องไปแปรงฟันบนเครื่องบิน ยาสีฟันอันเล็ก เพราะนั้นน่ะมันเป็นของเหลวต้องทิ้งของเหลวเราต้องเก็บแบบ คือเราต้องเก็บซ่อนไว้ให้ดี ข้อที่2นะคะ อย่าลืมนะ ถ้าคนที่ไปต่างประเทศห้ามลืมเลยนะคะ พาสปอร์ต หนังสือเดินทางแห่งประเทศไทย พาสปอร์ต ข้อที่3ค่ะ วีซ่า ถ้าไปต้องมีวีซ่า ข้อที่4นะคะ วีซ่าโควิด-19 ข้อที่5นะคะ กระเป๋าสตางค์ห้ามลืม ห้ามลืมเลยนะ ไม่มีทีนี้อดช็อป King Power King of Duty ข้อที่6ใบตม.สีฟ้า เอาของไทยแลนด์ และก็ของที่เราไปด้วย เวลาเราไปประเทศญี่ปุ่น หรือเราช็อปที่ญี่ปุ่น เราเอาพาสปอร์ตไปให้เขาด้วยนะ ได้สแตมป์ว่าเราไปเที่ยว สมมุติเราซื้อ หนูซื้อเนี่ย MP4 มาหูวันนั้นอยากได้มากเลย หนูอยากได้ MP4 มากเลย ไปหาซื้อตั้งนานมันไม่มี เขาจะสแตมป์ตม.มาให้ เพราะหนูเป็นคนไทย เอาพาสปอร์ตไปให้เขาสแตมป์หน่อยนะคะ นี่ประสบการณ์ของหนู 2ที่ทุกคนรอคอยตอนปิดท้ายก็คือช้อปปิ้ง ข้อ1ช้อปปิ้ง เด็กๆนึกในใจว่า ดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์แลนด์ ญี่ปุ่นมันมีดิสนีย์แลนด์ไง ข้อที่3อาหารที่เด็กอยากกินก็คือ 1 เฟรนช์ฟราย 2 แฮมเบอร์เกอร์อันใหญ่ที่ใฝ่ฝันมากที่สุดคือเรือไวกิ้งที่สวยที่สุด ครูไนท์ก็ผ่านมาแล้ว มาอย่างเงี้ย ว้าว แล้วมันลงมาอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ย ว้าว แล้วมาอย่างเงี้ย ว้าว มาอย่างเงี้ย ไม่ ครูไนท์กรี๊ดอย่างดัง เรือไวกิ้ง เรือไวกิ้ง ฟิล ไม่ให้แฟนคุณให้ตายก็ให้มันรู้ไป บ้านเราดรีมเวิลด์ บ้านเขาลอตเต้ เกาหลี ลอตเต้กับเนเวอร์แลนด์ ไม่ให้แฟนคุณให้ตายให้มันรู้ไป ของเขาหนักกว่าของเราอีก แล้วไอ้ชิงช้าหมุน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 อีกอะ นึกเอาเองแล้วกันนะคะ ว่าเวลาไปเที่ยวสวนสนุกเนี่ย นึกเอาเองละกันนะคะ ช่วยแชร์ ครูไนท์มาแชร์ความรู้ให้ว่า ถ้าไปสวนสนุก เล่นอะไรก็ได้ที่มันเบาหน่อย เล่นแบบคนแก่ก็ได้ มาหมุน แล้วถ่ายรูปนิดนึง ช่วยแชร์ความคิดนี้ออกไปให้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ